ดูดวงชาวราศีธนู ดวงคิดมากสุด แต่จะรวยสุดๆ ด้วยอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านแปลกประหลาดนะครับผม ดวงคิดมาก นะครับ คิดมากตึงเครียดแต่กลับร่ำรวย นะครับผมเพราะสุขสบายทำใจสบายกลับไม่รวย นะครับผมนะครับต้องแกล้งทำเสแสร้งทำหลอกเจ้ากรรมนายเวร โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จทำความตึงเครียดเกิดขึ้นนะครับทำอารมณ์ให้เกิดขึ้นความตึงเครียดแต่กลั่นแกล้ง นะครับผมจริงๆแล้วไม่ได้เครียด นะครับแต่ว่ากลั่นแกล้งก็จะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับข้าพเจ้าตกทุกข์ได้ยากยากลำบากยากเล้นยากลากยากแล้นนะครับผมสิ่งเหล่านี้เขาชอบเหลือเกินชอบให้เราลำบากนะครับผมแต่เราจะอะไรเราจะรวยนะครับผมเราก็เลยแกล้งลำบากเข้าไปนะครับผมโชคชะตาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาเศรษฐีเงินล้าน โชคชะตาจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแต่ยังเป็นรองอยู่ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยอำนาจบุญ นะผมการมองการไกลถึงอนาคตการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นนะวางแบบแผนให้ดี ชะตาชีวิตมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง โชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเดอะสตาร์ส่องแสงนำพาซึ่งโชคลาภจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสที่จะได้พบรักจะบังเกิดขึ้นตกตำแหน่ง The Lover นะผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมานาติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านแล้ว ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่ใช่นะครับจัดหนักจัดเต็มการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชีวิตของท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้บอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆให้กับเพื่อนฝูงฟัง นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างท่านเป็นพิเศษตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนจะหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาผสมเร็จจะมีใครบางคนนำพาข่าวร้ายเรื่องเล็กๆน้อยๆมาให้แต่อย่าไปสนใจ นะครับผมให้ท่านไล่ลำระบำเพลงกองกัน ให้มีความสุขนะครับผมสุขสมสมหวังเพื่อดวงชะตาจะเปิดจะมาฟังเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องข่าวร้ายของใครบางคนไม่รับฟัง นะครับผมปกปิดซ่อนเร้นปิดกั้น นะครับผมพระราชานะครับผมอัศวินนะครับพระราชาอัศวินถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารบ่งบอกถึงการตึงเครียด การที่ท่านจะต้องแก้ไขปรับปรุงในอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตามีดยังปักลงมาทำให้ท่านคิดมากนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายใครบางคนทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ดวงชะตาของท่านก็ยังริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย นะครับการประดิษฐ์ประดอยในครั้งนี้ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งที่ดีจับเงินได้เงินจับทองได้ทองมีอำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะครับผมท่านจะได้ partner ที่ดีถ้าได้ใครบางคนที่เข้ามาสนับสนุนดวงชะตาของท่านนะครับอาจจะเป็นเพศตรงข้ามนะที่จะเข้ามาสนับสนุนเพราะฉะนั้นจะติดต่อการค้าเจรจาการค้ากับใครให้ติดต่อกับเพศตรงข้ามถ้าท่านเป็นชาย ให้ติดต่อเพศหญิงถ้าท่านเป็นหญิงให้ติดต่อกับเพศหญิงนะครับผมถ้าท่านเป็นนะครับผม แอล จี บี ที ก็ติดต่อกับ แอล จี บี ที นะครับผมคนละเพศกับท่านนะนะครับผมให้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาทุ่งข้าวตกตำแหน่ง เอ็ม เพชร นะครับทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้ ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังหัวใจปองโตท้องฟ้าสีครามแปลว่าดวงชะตาแบบนี้ดวงเปิด นะครับจะเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำ และก็มีคนคอยประจบประแจงนะผมมีความสุขเหลือเกิน โอกาสทองเข้ามาแล้วก็ควรที่จะต้องทำอย่างไร ปิดวาจาปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเหมือนกับท่านถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับใส่ชุดมัดคอร์ดไปเลยนะไม่ให้ใครรู้ใส่ชุดตุ๊กตาหมี อย่าให้ใครรู้นะว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่ง นะผมโชคลาภการมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในข่าวดีสิ่งที่ใช่ จะได้ปรับปรุงแล้วในโชคชะตาจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายอาชีพตำรวจทหารดารานักร้องนักแสดง นะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา จะได้พบกับเพื่อนเก่าเข้ามาพูดคุยเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆนะครับคนคนนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้างบอกถึงเรื่องคนนี้ไม่อยู่แล้วอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ว่าเป็นข่าวที่จะสนับสนุนให้ท่านรู้สึก ฮึกเหิมในโชคชะตา ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตารู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา ชาลอตเกิดขึ้นให้ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเลี้ยวหลังหันกลับมาหรืออย่าเพิ่งรีบขายกิจการทิ้ง นะผมแน่ใจเหรอว่าจะขายแล้วคนซื้อเขาเตรียมตัวเลยนะผมซื้อถูกซื้อถูกเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องคิดก่อนที่จะขาย นะผมคนอายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่ามากๆตกตำแหน่งส่งมอบถ้วยทอง ถ้วยรางวัลอันยิ่งใหญ่ช่วยอำวัลอันอำนาจบารมีวาสนาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งขอทำนายว่าท่านจะรับทรัพย์รวยโชค นะผมท่านจะนั่งอยู่บนบัลลังก์และเงินก็หล่นลงมาจากฟ้า นะผมเตรียมตัวรับทรัพย์นะท่านกับแฟนถือกระสอบคนละข้าง เงินใส่กระสอบห่อกลับใส่หลังรถกระบะขับเข้าบ้าน นะผมเตรียมตัวเลยอัศวินถือถ้วยทองขี่ม้าขาวหมายว่าอะไรโชคชะตาของท่านต้องจนมุมก่อนกว่าจะได้ของดี นะเหมือนดวงแมวเก้าชีวิตจะล่วงทีไรมันไม่ให้เขาไม่ให้ท่านเป็นไรหรอกเขาให้ท่านเจ็บก่อนแล้วค่อยนะพลิกฟื้นกลับมาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านต้องอดทนอดกลั้น ปิดกั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะผมอยากออกไปจากบ้านหลังนี้กำแพงหลังนี้กำแพงเก่าๆที่นี้นะผมแฟนแบบนี้พูดอย่างนี้คนแบบนี้นิสัยแบบนี้อยากจะหนีไปไกลแต่ไปไม่ได้ นะผมมันยังติดกับดักปัญหาต่างๆอยู่ เรื่องราวต่างๆนกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาโอกาสทองจะเข้ามาไม่ยับยั้ง นะผมจะเกิดพละพลังอำนาจบารมีวาสนาพระราชาแห่งถ้วยจะได้รับโอกาสทองเงินได้เงิน จับเงินได้เงินจับทองได้ทองนะผมจับทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างก้าวกระโดด นะครับ The Sun บังเกิดเตรียมตัวซื้อบ้านรถใหม่ป้ายแดงอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มปักธงเตรียมตัวเจ้าของที่เจ้าของบ้านคนใหม่ ดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมปีศาจโมมานนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางก็คือความจนได้ออกไปหมดไปสิ้นได้มาลายหายไปสิ้นแล้วจะไม่ได้กลับมาอีกต่อไปเพราะว่าท่านจะรวยรวยต่อแต่นี้ไป ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมให้ติปหมอซันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ